สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูแขนงกะหล่ำผัดหมูสับค่ะ แล้ววันนี้ก็เป็นกับข้าวง่ายๆกับข้าวบ้านๆเลย และถ้าวันนี้จะทำกับข้าวอะไรแล้วนึกกับข้าวไม่ออกนะคะ ให้นึกถึงช่องอร่อยแบบบ้านๆนะคะ มีครบจบที่ช่องของเราเลยค่ะ มาดูวิธีการผัดกันเลยค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือแขนงกะหล่ำค่ะ แขนงกะหล่ำวันนี้แอดมินได้มาเยอะมากเลยที่ตลาดสดนะคะ ซื้อมาถุงหนึ่งเขาขายอยู่แค่ ยี่สิบ บาท แต่แอดมินจะแบ่งเอามาทำเป็นสองเมนูนะคะ เมนูแรกก็คือแขนงกะหล่ำผัดหมูสับค่ะ เวลาเราซื้อผักมาเนี่ยเราจะต้องล้างให้สะอาดนะคะ จะล้างด้วยน้ำเกลือล้างด้วยทับทิมด่างล้างด้วยเบกกิ้งโซดาก็ได้นะ ค่ะเรามาดูวัตถุดิบอย่างแรกเลย แอดมินใช้เป็นกระเทียมจีนอยู่ที่สามกลีบนะคะ จากนั้นก็นำมาตำค่ะ สามกลีบนี่แอดมินไม่ได้เอาเปลือกออกนะ ก็ตำทั้งแบบนี้เลยค่ะ ตำให้อ่าไม่ต้องละเอียดมากนะคะ เอาประมาณนี้ค่ะ และวัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือหมูสับค่ะ หมูสับใช้อยู่แค่หนึ่งร้อยกรัมค่ะ วันนี้ไม่ต้องใช้เยอะนะ ต่อไปมาเริ่มผัดกันเลย ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็ติดไฟเลย ใช้เป็นไฟแรงนะ ต่อไปก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะเจียวกระเทียม ให้กระเทียมเนี่ยส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ แล้วก็มีสีเหลืองๆสวยๆนะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่หมูสับลงไป จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ผัดไปจนกว่าหมูสับจะสุกค่ะ หมูสับสุกแล้วใส่แขนงกะหล่ำลงไปค่ะ จากนั้นจะปรุงรสชาติเลย ใส่เป็นซอสปรุงรสลงไปเล็กน้อย แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็ซอสหอย วันนี้ใส่ผงปรุงรสด้วยค่ะ รสหมูอีกครึ่งช้อนชา จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแขนงกะหล่ำจะสุกค่ะ แล้ววันนี้ก็ทำง่ายแล้วก็ได้กินเร็ว จะรับประทานกับข้าวสวยร้อนๆ หรือว่าจะมีเป็นน้ำพริกน้ำปลา หรือว่าน้ำปลาพริก หรือว่าจะรับประทานกับน้ำพริกด้วยก็ได้ค่ะ น้ำพริกต่างๆก็อร่อยเหมือนกันค่ะ วันนี้แขนงกะหล่ำก็ ยี่สิบ บาท จะแบ่งเป็นสองเมนูค่ะ ตอนนี้ก็ผัดมาเสร็จเรียบร้อย ปิดแก๊ส และเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ เดี๋ยวต่อไปก็คือจะมีคลิปโดยการทำใช้แขนงกะหล่ำอีกนะ เพื่อนๆก็รอติดตามรับชมกันได้นะ และนี่ละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะกับวิธีการทำผัดแขนงกะหล่ำหมูสับค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะและถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะและเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้แอดมินไปแล้วสวัสดีค่ะ